อยากสร้างกล้ามเนื้อจะเลือกแหล่งโปรตีนจากธรรมชาติ หรือใช้เวย์โปรตีนดีกว่ากันสำหรับคนที่เข้าวงการดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ต้องเคยได้ยินเกี่ยวกับการกินโปรตีน เพื่อเสริมกล้ามเนื้อกันมาไม่มากก็น้อย ซึ่งแหล่งของโปรตีนก็มีมาจากทั้งแหล่งธรรมชาติที่ได้มาจากอาหารโปรตีนสูง และอาหารเสริมที่เรียกว่าเวย์โปรตีน แต่จะเลือกกินโปรตีนจากแหล่งไหนดี วันนี้เราก็มีข้อมูลมาให้เพื่อประกอบการตัดสินใจครับ โปรตีนจากแหล่งธรรมชาติ มีอาหารหลายอย่างที่อุดมไปด้วยโปรตีน ซึ่งแหล่งโปรตีนจากธรรมชาติส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในเนื้อสัตว์และพืชตระกูลถั่ว ข้อดีของโปรตีนจากแหล่งธรรมชาติก็คือ สามารถหาซื้อได้ง่ายโดยทั่วไป มีราคาไม่แพง และมีความหลากหลายสามารถนำไปปรุงอาหารได้หลายเมนู จึงทำให้ไม่รู้สึกเบื่อและจำเจ โดยเราสามารถปรุงอาหารที่ใช้วัตถุดิบที่มีโปรตีนสูงได้ทุกมื้อ ทำให้รู้สึกอยู่ท้อง อิ่มนาน ไม่รู้สึกอยากกินของจุกจิก และนอกจากจะได้โปรตีนแล้ว การที่เราใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติมาปรุงอาหาร ก็ทำให้เราได้สารอาหารอื่นๆ ที่จำเป็นต่อร่างกายได้อย่างครบถ้วนอีกด้วย แต่ทั้งนี้ข้อเสียของการกินโปรตีนจากแหล่งธรรมชาติก็คือ ไม่ได้มีเพียงแค่โปรตีนอย่างเดียวที่เรากินเข้าไป เพราะส่วนใหญ่แล้วในเนื้อสัตว์และถั่วก็มักจะมีไขมันปนอยู่ด้วย ในขณะเดียวกันเนื้อสัตว์บางชนิดก็มีราคาค่อนข้างสูง ก่อนจะกินก็ต้องมีการนำมาปรุงอาหารเป็นเมนูต่างๆเสียก่อน ดังนั้นจึงอาจจะค่อนข้างยุ่งยาก ถ้าหากจะต้องเตรียมอาหารเอง เวย์โปรตีน เวย์โปรตีนก็คือโปรตีนที่สกัดได้มาจากนมวัว โดยใช้น้ำนมวัวที่คัดแยกออกมาจากกระบวนการทำไลแข็ง แล้วมาสกัดส่วนที่เป็นคาร์โบไฮเดรตและไขมันออกไป เหลือเฉพาะส่วนที่เป็นโปรตีนบริสุทธิ์เข้มข้นเท่านั้น จากนั้นนำมาผ่านกระบวนการเพื่อทำให้เวย์โปรตีนอยู่ในรูปแบบผงแห้ง พร้อมชงดื่มได้ทันที ดังนั้นเวย์โปรตีนจึงเป็นโปรตีนบริสุทธิ์ที่มีคุณภาพสูง ร่างกายสามารถย่อยและดูดซึมไปใช้งานได้ง่ายและรวดเร็ว มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบทั้ง 9 ชนิด และที่สำคัญคือกินง่าย เพียงแค่ชงและดื่มเท่านั้น แต่ข้อเสียของเวย์โปรตีนก็คือมีโปรตีนเป็นส่วนประกอบเพียงอย่างเดียว ไม่มีสารอาหารอื่นๆ ที่จำเป็นต่อร่างกายรวมอยู่ด้วย รวมไปถึงการกินเวย์โปรตีนไม่ได้ทำให้รู้สึกอิ่มอยู่ท้องมากแต่อย่างใด นั่นจึงทำให้ถึงแม้ว่าเราจะกินเวย์โปรตีน แต่ก็จำเป็นต้องกินอาหารชนิดอื่นๆด้วยเช่นกัน เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่เหมาะสมและครบถ้วนในแต่ละวัน นอกจากนี้ราคาของแหล่งโปรตีนจากธรรมชาติ อย่างเช่น อกไก่ก็ยังถูกกว่าเวย์โปรตีน และถ้าหากกินเวย์โปรตีนเป็นประจำทุกวัน ก็อาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย จนอยากเลิกกินขึ้นมาก็ได้ จะเห็นได้ว่าแหล่งโปรตีนจากธรรมชาติและเวย์โปรตีน ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป ซึ่งทางที่ดีก็ควรเลือกแหล่งโปรตีนตามที่เราสะดวกและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราได้มากที่สุด แต่สำหรับใครที่ต้องการกินโปรตีนเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ก็แนะนำให้เลือกกินโปรตีนจากทั้งสองแหล่งควบคู่กันไป โดยเน้นการกินอาหารมื้อหลักที่ให้โปรตีนสูง และเสริมด้วยการดื่มเวย์โปรตีน ก็จะทำให้ร่างกายได้รับโปรตีนในปริมาณที่มากเพียงพอในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองครับ